วันนี้พลเอกบัณฑิตมะลายอริสูตรองค์คมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลบบุรีจำนวนสามแห่งเพื่อรับทราบแผนการพัฒนาการจัดการตลอดจนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะของโรงเรียนโดยมีนายอัมพลอังคภากกุลผู้ราชการจังหวัดลบบุรีและผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โรงเรียนที่ตรวจเยี่ยมประกอบด้วยโรงเรียนบ้านเขาขวางอำเภอพัฒนานิคมเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ปัจจุบันมีนักเรียน99คนครูและบุคลากร8คนโอกาสนี้องค์มนตรีรับชมการแสดงของนักเรียนและกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนอาทิกิจกรรมห้องสมุดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวและกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตโรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงประถมศึกษาปีที่6ปัจจุบ,บันมีนักเรียน48คนครูและบุคลากร12คนโรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะนักเรียนสำนึกในความเป็นไทยเกิดความรักชาติาศาสนาและพระมหากษัตริย์และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชรอำเภอโคกเจริญเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงประถมศึกษาปีที่6ปัจจุบ,บันมีนักเรียน99คนครูและบุคลากร12คน ทั้งนี้โรงเรียนได้ดําเนินง,งานพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมโดยความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและชุมชนช่วยกันพัฒนานักเรียนควบคู่กับการพัฒนาชุมชนเพื่อสนองพระราชปณิธานิพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสารรักษาและต่อย,ยอดโครงการกองทุนการศึกษาในพระราชดําริข,ของพระบาทสมเด็จพระปรมชนากาทิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปร,รมนาถบาพิษ ที่มีพระราชประสงค์ให้โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและด้อยโอกาสมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง